เวลาที่ผ่านไปไม่เคยย้อนกลับ เวลาเป็นสิ่งมีค่า เพราะทุกนาทีที่ผ่านไปไม่สามารถย้อนกลับมาได้ ชีวิตก็เช่นกัน ทุกวันคือโอกาสใหม่ที่ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ การตระหนักถึงคุณค่าของเวลาทำให้เราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระ ไม่เก็บความโกรธหรือทุกข์ไว้ในใจ แต่เลือกใช้เวลาในการสร้างความดี ความเข้าใจ และความสุขให้ตัวเองและผู้อื่น ธรรมะสั้นๆ จำง่าย ทุกนาทีมีค่า ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ปล่อยสิ่งไม่จำเป็น ไม่ยึดติดอดีตหรือโกรธเก่า ใช้ชีวิตตอนนี้ ปัจจุบันคือสิ่งที่มีจริง ข้อคิด เวลาที่ดีที่สุดคือวันนี้ อย่ารอให้พรุ่งนี้เริ่มต้นชีวิต เพราะวันนี้คือโอกาสที่ไม่ย้อนกลับ